ไก่ตีเนี่ยมันมีแต่ข้าวเปลือกมันก็ยังอยู่ได้
ครับ ครับมาต่อกันจาก คลิปที่แล้วนะครับ ที่ตอนกลางวัน เราได้ทำการถอดจอ Android มาเพื่อ ต่อสาย กล้อง มองหลังนะครับ เป็นชุดกล้องมองหลังต่อจอ Android นะครับ พอเราเดินสายเก็บไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมเก็บไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จออะไรยึดเข้าที่เดิมปกติ แล้วก็ทำการครับเดินสายนะครับเดินสายลงมาจากด้านหลังนะครับมาจากด้านหลัง แล้วก็ลอดใต้พรมลงมาครับลอดใต้พรมมา แล้วมาเข้าที่แผงข้างนะครับเราถอดพลาสติกแผงข้างนี้ออกนะครับถอดออกเลย แล้วก็เดินสายไฟมานะครับ เดินสายไฟตามรางนี้มานะครับ เดินมาเรื่อยนะครับแล้วก็ ไปลอดเข้า มันจะมีรูอยู่นะครับมีแผ่นพลาสติกปิด ตรงใต้เก๋งนะครับมันจะสอดสายไฟลงไปได้นะครับ แล้วก็สอดสายไฟลงไปนะครับ แล้วก็สอดสายไฟนะครับ เพื่อ ที่ไล่สายไฟมาทางด้านหลังนะครับอันนี้คือ สายไฟกล้องเรานะครับไอ้เส้นนี้นะครับ ไอ้เส้นเล็กๆนี้นะครับ เป็นสายไฟกล้องเรานะครับ ตอนนี้คือ ยังไม่ได้เก็บ สายไฟนะครับคือ ลากมาแล้วนะครับ เพื่อทำการทดลองก่อนนะครับว่าใช้ได้ไหม แล้วก็จะทำการเอา cable tie นะครับ รัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ครับ แล้วก็มาดูด้านหลังกันนะครับ ตรงนี้คือกล้องนะครับกล้องตัวใหม่ที่เราติดเข้าไปนะครับ นี่กล้องตัวใหม่ไอ้ส่วนตัวนี้คือ กล้อง กล้องบันทึกนะครับกล้องบันทึกหลังด้านหลังนะครับ ก็จะกลายเป็นกล้อง2ตัวนะครับ ตัวนี้คือกล้องถอยนะครับ เราเดินสายมาครับ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปลอง test ใช้งานกันครับ ว่า ยังไงนะครับ พอเข้ามารถนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ on ไว้นะครับ แล้วก็มาลอง นี่ครับตอนนี้เราเปิดเพลงอยู่นะครับ นี่นะครับพอเรา นี่ครับพอเราเข้าเกียร์นะครับพอเข้าเกียร์ถอยปั๊บ ครับจอก็จะตัดแน่ ครับ จอก็จะตัดภาพไปเพียงข้างหลังแล้วนะครับ ส่วนระยะเส้นนะครับสีแดงตรงนี้นะครับผมปรับให้มัน คือระยะเส้น ตรงสีแดงนี้นะครับ ผมปรับให้มันอยู่ตรง ก่อนจะถึงกันชนนะครับ ก่อนจะถึงกันชนระยะ ตรงนี้นะครับระยะอันตรายนะครับ ระยะนี้นะครับสีแดงนี้ ประมาณ ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ เราก็ตั้งประมาณนี้นะครับอันนี้คือภาพจาก ตรงนี้คือภาพเรียลไทม์นะครับ จากกล้องหลังที่เราติดตั้งไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่า เป็นลักษณะยังไงนะครับตอนนี้ครับ พอสับเกียร์ พอเรามาเป็นเกียร์ถอยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับรูป ครับเรามาดูครับนี่นะครับ ครับรถที่จอดนะครับ รถที่จอดนี่นะครับ ไฟท้ายเราติดนะครับ ไฟท้ายเราติด ไฟท้ายเรานะครับ พอไฟถอยเราติดปุ๊บ แล้วก็ไฟตรงกล้องนะครับไฟตรงกล้องนี่มันก็จะติดนะครับไฟตรงกล้องนี่มันก็จะติดช่วยแสงสว่างนะครับเป็น LED นะครับ เพื่อจะส่อง ดูวัตถุ ด้านหลังรถเราครับว่ามีอะไร กีดขวางไหมนะครับ จากการติดตั้งก็ ติดตั้งง่ายครับติดตั้งง่ายดี ใช้ได้นะครับ ถือว่า โอเคครับ ทำเองนะครับ เป็นช่างบ้านๆทำเอง ว่างๆครับ ถ้าไปให้ร้านเขาติดตั้งก็ประมาณ 400-500 นะครับ แต่ถ้าเรามีเครื่องมือเรามีเทคนิคทางด้านช่างหน่อยผมว่า ก็น่าเพื่อนๆก็น่าจะทำได้นะครับนี่นะครับ พอสับมาปุ๊บก็จะเป็นกล้องถอยอย่างนี้นะครับแล้วก็สับกลับมาเป็นเหมือนเดิมโอเค มันก็จะเล่นเพลงก็เล่นเพลงเหมือนเดิมนะครับ ใส่เป็นกล้องถอยปุ๊บ ตัดภาพ นะครับ ใช้งานได้ โอเคถือว่าผ่านครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากเป็น แนวทางนะครับเผื่อ เพื่อนๆ จะ ใส่จอ Android แล้วติดกล้องมองหลัง เวลาถอยเวลาอะไรนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับในการขับรถใช้รถนะครับเข้าจอดเข้าอะไรถอยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางครับ ยังไงก็ ฝากขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปให้ด้วยนะครับ ติดตามช่องให้ด้วย ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชม วันนี้ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมีอะไรดีคลิปหน้าเดี๋ยวเอามา ทำ เพื่อมาทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการติดตั้งใช้งาน ขอบคุณครับสวัสดีครับ